ก็มาต่อกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านเรากันบ้างนะคะคุณผู้ชม เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นเหตุบั้งไฟน้ำหนักกว่า
ครับ
ห้าร้อย กิโลกรัมทีเดียวนะคะ
ครับ
ตกบริเวณหนองน้ำก็มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่หมู่ เจ็ด ตำบลคำใหญ่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานบวงสรวงศาลเจ้าปู่เขาเขียวพบศพนายชาญณรงค์ นานเท้าอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเสียชีวิตคาที่ค่ะ มีบาดแผลอยู่ที่บริเวณหัวเข่าห่างออกไป
ครับ
สาม เมตรเนี่ยไปพบเศษบั้งไฟขนาดใหญ่ทำด้วยท่อน้ำนะคะ กว้าง หก นิ้วยาว ห้า เมตร หรือว่าบั้งไฟล้านเนี่ยตกกระจายอยู่เกลื่อนพื้น สถานที่เกิดเหตุมีร่องรอยของการวิ่งหนีแล้วก็มีรอยเลือดจำนวนมากค่ะ ชาวบ้านช่วยกันนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลตอนแรกเนี่ยมีผู้บาดเจ็บสาหัส สอง คนนะคะ คนแรกก็คือนางทองทิพย์ทัดวงศ์อายุ ห้าสิบ ห้าสิบสาม ปี ชาวจังหวัดอุดรธานี
ครับ
อีกคนหนึ่งก็คือนางบุญเก่งสามารถอายุ สี่สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ แต่ว่าต่อมาค่ะ นางทองทิพย์ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เสียชีวิตเป็นรายที่สองนะคะ
เอาไปตรวจสอบเบื้องต้นกันก่อนนะครับคือชาวบ้านเขาร่วมกันจุดบั้งไฟเพื่อที่จะบูชาศาลเจ้าปู่เขาเขียวเป็นศาลที่คนในหมู่บ้านเขาเคารพนับถือนะครับเพื่อที่จะขอฝนก่อนฤดูการทำงานเป็นประจำทุกปีเป็นการจัดงานภายหลังเทศกาลงานบุญบั้งไฟประจำตำบลวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากมีพิธีการบวงสรวงช่วงเช้าตกบ่ายครับก็จะเป็นการจุดบั้งไฟประชันกัน ก่อนหน้านี้ก็มีการจุดบั้งไฟแสนไปแล้วสามบั้งด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
เหลือบั้งสุดท้ายใหญ่ที่สุดนี่แหละครับเป็นบั้งไฟล้านนะครับเมื่อคณะกรรมการก็บอกว่าจุดบั้งไฟล้านได้หลังจากบั้งไฟล้านเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้าไปไม่ไปได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ
ค่ะอืม
แทนที่บั้งไฟเนี่ยจะตรงขึ้นไปยังจุดที่คาดการณ์กันไว้
ครับ
ปรากฏว่ามันหันหัวลงมาตกกลางงาน
อืม
อื้อฮือ
เลยนะครับทำให้ชาวบ้านกว่า สองพัน คนที่มาร่วมงานวิ่งหนีกันจ้าละวันก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกันเพื่อหนีตายกันโอลหม่านนะครับ
ครับ
ล่าสุดค่ะ ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับนายปราการอุตสาอดีตสมาชิกอบจ.กาฬสินธุ์นะคะซึ่งเป็นประธานจัดงานในข้อหาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยประมาทและทำการสอบสวนค่ะว่ามีการพนันเกิดขึ้นภายในงานด้วยหรือไม่ค่ะ
ครับ
จำได้นะครับ คุณอนุวัฒน์เองก็เคยบอกว่า
ครับ
เฮ้ยมีการจุดบั้งไฟแบบนี้ต้องระมัดระวังด้วย
อืม
เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ
ใช่คือบั้งไฟแสนเนี่ยมันขึ้นไปได้นะครับแต่บั้งไฟ
อืม
อืม
ล้านเนี่ยมันใช้เขาบอกว่าดินประสิวเยอะมาก
จ้ะ
อืม
ครับ
หลายร้อย
และบางทีถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับก็จะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะครับ